ปิดท้ายวันนี้เอาใจคนที่ชอบทำอาหารเองกันหน่อยดีกว่านะคะ ใครกำลังมองหาหม้อหุงข้าวใบใหม่ที่ทำได้หลากหลายเมนู วันนี้ 29 ช้อปปิ้งมีหม้อหุงข้าวสำหรับคนยุคใหม่มาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ยุคนี้จะหาซื้อหม้อหุงข้าวทั้งทีนั้นก็ต้องซื้อเป็นแบบ multifunction ใช้งานได้หลากหลาย นอกจากหุงนะครับก็ต้องสามารถอุ่น ตุ๋น นึ่งต้ม หรือว่าทำอบเค้กได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่เลยครับผม นี่คือหม้อหุงข้าว Newwave รุ่น RC 1802D สีขาวขนาด 1.8 ลิตรใบนี้ครับ เมนูของเขาให้มาเป็นแบบภาษาไทย ใช้งานสะดวก และที่สำคัญหม้อใบนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ และเรายังรับประกันสินค้าให้คุณอีก 1 ปีเต็ม ๆ ไปเลยฮะ และวันนี้นะครับ 29 ช้อปปิ้งของเราครับ ขอจัดโปรพิเศษ ราคาพิเศษครับที่ 1,390 บาท ราคานี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ แถมให้แบบครบชุดครับ ทั้งถาดนึ่งทัพพีแล้วก็ถ้วยตวงนะครับ ยังไม่พอเรายังแถมอีกครับ นี่คือชุดกล่องอาหารพลาสติกจำนวน 10 ชิ้น รวมฝาด้วย และนี่ครับกับเซตจานฟางข้าวอีก 8 ใบ ทั้งหมดนี่ครับคุณจ่ายเพียงแค่ 1,390 บาท รีบโทรมาด่วนครับที่หมายเลข 02 100 7066